สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบีเบนนะคะ แล้ววันนี้ก็จะพาไปดูการทำงานนะคะ จะไปออกบูธประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับประกันสุขภาพที่โรงพยาบาลแมคคอมิกค่ะ
ถึงแล้วค่ะทางเข้าโรงพยาบาลแมคคอมิกเชียงใหม่นะคะ เลี้ยวเข้าไปอย่างช้าๆ จะมีพี่ยามค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของทีมงานเรานะคะกำลังให้ความรู้แก่ลูกค้าเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธแมคคอมิกนะคะ อันนี้พี่พีทของเรานะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่บูธแมคคอมิกคะ
มาประชาสัมพันธ์โครงการดีๆของเมืองไทยประกันชีวิตครับ
เช่น
ตอนนี้คือล่าสุดที่ดีที่สุดเลยก็คือประกันสุขภาพแบบเหมาจ่าย
อือหือมันเป็น
เยี่ยมมากเลย D-Health ครับมีสองแผนคือแผนหนึ่งล้านกับแผนห้าล้าน
อือหือ
นะฮะแล้วแต่ว่าจะเลือกใครเลือกเลือกสรรได้เลยอยากได้หนึ่งล้านหรือห้าล้านก็ทำได้หมดเลยครับ
เดี๋ยวยังไงนะคะ ใครอยากได้ตัวแทนคนนี้ไปดูแลนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง Facebook ไว้ให้นะคะ ติ้งติ้งติ้ง
Watch it come and go.
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ตึง พี่บิวอยู่ไหนโผล่หัวมาหน่อย <laughs> พี่พีท ครับผม พี่อ้อเจอกันที่ที่บูธแมคคอมิกนะคะ บาย
Okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking.